กับผมอีกแล้วนะฮะลีดอีซูซุมหานคร วันนี้มาไกลกันนิดนึงนะ ชุมพรอ่าส่งรถจริงนะ อย่างไกล <laughs> ตอนนี้เป็นลูกค้าผมอ่าสวัสดีครับพี่กุ้งอ่าพี่กุ้งเจอผมที่ไหน
พอดีว่าเพื่อนแนะนำมา
เพื่อนแนะนำมานะฮะ
เพื่อนที่ชุมพรก็ออกรถ
อ่าก็คือคุณธเนศ
ใช่
เป็นเขาเรียกน้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ร้านทะเล
น้าน้าธเนศเขาแนะนำมานะฮะแล้วก็ ตั้งแต่ไฟแนนซ์มีเซ็นถึงนี่ไหมพี่กุ้ง
มาถึงบ้านเลยจ้ะ
มาถึงบ้านนะครับ อยู่ต่างจังหวัดผมอยู่กรุงเทพมีไฟแนนซ์เซ็นถึงที่นะฮะ
จ้ะ
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมพี่กุ้ง
ผ่านง่ายมากไม่ไม่ไม่เรื่องมากเลย
ไม่เรื่องมากใช่ไหม เอ่อของพี่เขาเนี่ยประกอบอาชีพอิสระนะ แต่ต้องบอกนิดนึงคือ ดาวก็พอสมควรใช่ไหม
ค่ะ
แต่ประเด็นเลยคือเอกสารพี่เขาช่วยดีมากนะครับสำหรับลูกค้าที่ประกอบอาชีพอิสระ อยากได้รถอ่ะมีเงินดาวน์อย่างเดียวไม่พอนะ ต้องช่วยเรื่องเอกสารด้วยใช่ไหมพี่กุ้งอ่าวันนี้ผมแต่งรถเป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่จ้ะ ถูกใจมากเลยพี่ชอบมาก
ชอบสีไหม
สีก็ชอบถูกใจ
สี สีนี่รอรอรถนานไหม
รอรถก็พอสมควรอยู่ <laughs> เพราะสีใหม่อะเนาะ
<laughs> ก็ยัง เออใช่
ค่ะ
สีใหม่สีใหม่อ่ะมาดูรถกันแค่ประมาณนี้ ของพี่กุ้งแต่งอะไรบ้างรถ
ก็ของพี่โหลดแล้วก็ใส่แม็ก
อ่า
ค่ะ
โหลดใส่แม็กอ่า ประมาณนี้นะครับ
จ้า
โอเค
แม็กรอเลย
แต่งรอเลยนะฮะ
รอรอมาก
ลูกค้าถูกใจ โอเค
ใจ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ นะฮะสวัสดีครับ